ไปติดตามเรื่องราวของการลงทุนกันต่อค่ะ หุ้น IPO น้องใหม่ที่เตรียมเข้ามาจดทะเบียนซื้อขายในตลาด MAI นะคะ ล่าสุดค่ะทางด้านของ GFC เคาะราคา IPO ที่ 7 บาทต่อหุ้น เปิดจองซื้อ 4-6 กันยายนนี้ค่ะ คุณกรพัฒน์อัจฉริยมานีกูล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบมจ. Genesis Fertility Center หรือ GFC เปิดเผยว่า GFC หนึ่งในผู้นำให้บริการทางการแพทย์สำหรับผู้มีบุตรยาก รายแรกในตลาดหลักทรัพย์ เสนอขายหุ้นสามัญให้กับประชาชนทั่วไปหรือ IPO ที่ราคา 7 บาทต่อหุ้น เปิดให้จองซื้อระหว่างวันที่ 4-6 กันยายนนี้ พร้อมแต่งตั้งบริษัทหลักทรัพย์โกลเบกซ์จำกัด เป็นผู้จัดการการจัดจำหน่าย และรับประกันการจัดจำหน่าย และบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์บียอนจำกัดมหาชน และบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสจำกัดมหาชน เป็นผู้ร่วมจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้นสามัญเพิ่มทุนในครั้งนี้ โดย GFC มีนโยบายจ่ายปันผลให้แก่ผู้ถือหุ้นในอัตราไม่น้อยกว่า 40% ของกำไรสุทธิ และคาดว่า GFC จะสามารถเข้าจดทะเบียนและเทรดในตลาดหลักทรัพย์ MAI ในหมวดธุรกิจบริการได้ ในวันที่ 13 กันยายนนี้ภายใต้ชื่อย่อว่า GFC ค่ะ
ระดมทุนนะครับในครั้งนี้เนี่ยของ GFC เนี่ยเพื่อที่จะต่อยอดธุรกิจของเรานะครับ โดยเรามีแผนที่จะขยายสาขาสุวรรณภูมิพระราม 9 นะครับ ในที่นั่นเนี่ยก็จะมีในส่วนของห้องแลบนะครับที่จะมีการสำหรับ train นักวิทยาศาสตร์นะครับ เพื่อที่จะเตรียมในความพร้อมในการขยายสาขาในอนาคตนะครับประกอบกับเราก็จะมีชั้นที่เป็นชั้นที่รับคนไข้ต่างประเทศนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราไม่มีพื้นที่ในการรับคนไข้ได้นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีอีกชั้นหนึ่งที่เป็นการชั้นที่รับคนไข้ในประเทศนะครับ เพื่อขยายศักยภาพในการรับคนไข้ที่มากขึ้นจากสาขาพระราม 3 แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงของเรานะครับ และในอีกส่วนหนึ่งเราก็จะมีการลงทุนในสาขาอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งสาขานี้เนี่ยเราก็จะมีแพทย์ผู้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านรักษามีบุตรยากนะครับ ที่มีชื่อเสียงมีประสบการณ์มามากกว่า 14 ปี และที่สำคัญที่สุดนะครับ สาขาอุบลนี้เนี่ยจะเป็น สาขาที่มีห้องแลบเลี้ยงตัวอ่อนที่ ทันสมัยครบวงจรที่สุดในละแวกนั้นเลยนะครับ
GFC มีจุดเด่นด้านการให้บริการทางการแพทย์สำหรับผู้มีบุตรยากด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ที่ทันสมัยแห่งหนึ่งของประเทศไทย โดยมีอัตราความสำเร็จในการตั้งครรภ์สูงกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรม สูงสุดถึง 72.29% ค่ะ
ถือเป็นหุ้นน้องใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะแล้วก็ตอบโจทย์สำหรับยุคนี้เพราะว่าหลายคนเจอปัญหาเรื่องของการมีบุตรยากนั่นเองนะคะ
ค่ะ